Velocity โดย Nu Skin แบ่งปัน สร้างรายได้จากการทำในสิ่งที่คุณสนุก เพียงแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับคนที่คุณรู้จัก คุณก็ได้เป็น brand affiliate มีสิทธิ์ซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาสมาชิก ซึ่งเป็นราคาต่ำสุด แล้วนำไปจำหน่ายต่อในราคาขายปลีก คุณก็รับส่วนต่างเป็นกำไร และหากต้องการช่องทางอื่นเพื่อแบ่งปัน ก็แค่ส่ง Personal Offer ผ่านแอปพลิเคชันทางมือถือของเรา หรือลงทะเบียนให้ลูกค้าของคุณเพื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในราคาขายปลีก ไม่ว่าจะวิธีไหน เราช่วยคุณได้ทุกขั้นตอน และคุณยังจะได้รับโบนัสขายปลีกจากเราอีกด้วย ง่ายใช่ไหม แต่ยังไม่หมด เพียงคุณลงทะเบียนใครก็ตามมาเป็นลูกค้าขายปลีก หรือ brand affiliate คุณจะได้รับโบนัสแบ่งปันจากการสั่งซื้อของพวกเขาอีกด้วย โบนัสทั้งหมดนี้จะแสดงผลเป็นรายวันในบัญชี Velocity ของคุณ เพียงเข้าบัญชี Velocity ผ่านแอปพลิเคชัน My Nu Skin หรือทางออนไลน์ รอจนสิ้นรอบสัปดาห์ เราก็จะโอนเงินโบนัสทั้งหมดให้คุณ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม ง่ายๆแค่นี้ สมัครเลย มาทำให้ผลิตภัณฑ์ที่คุณรักสร้างรายได้ให้กับคุณ เริ่มสร้างรายได้ทุกสัปดาห์นำทีม Nu Skin พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น นำทีมด้วยการส่งเสริมผู้อื่นให้ขึ้นเป็น brand Representative โดยมีศัพท์ใหม่เพิ่มเติมคือ Generation หรือ G คือวิธีการในการกำหนดทีมของคุณ ทีมคือกลุ่มของคุณและกลุ่มทั้งหมดที่คุณสามารถนับเพื่อรับโบนัสผู้นำได้ Brand Representative ทุกคนที่คุณสร้างขึ้นจะเป็น Generation ที่ หนึ่ง หรือ จี หนึ่ง ของคุณ Brand Representative ที่ จี หนึ่ง สร้างจะเป็น จี สอง ของคุณ และ Brand Representative ที่ จี สอง สร้างก็จะเป็น จี สาม ของคุณ คุณยังสามารถรับโบนัสผู้นำเพิ่มขึ้นด้วยการสร้าง Brand Representative ในชั้น จี หนึ่ง เพิ่มขึ้น รวมถึงการเพิ่มยอดขายของทีม ปรับตำแหน่งให้สูงขึ้นจาก Brand Representative เป็น Brand Partner และเป็น Senior Brand Partner แน่นอนว่าเมื่อตำแหน่งสูงขึ้น คุณก็จะได้รับโบนัสจาก Generation ที่ลึกขึ้น สูงสุดลึกจนถึงชั้น จี หก ของคุณ เพื่อรับรายได้จากทั้ง หก Generation คุณจะต้องพัฒนาสายงาน Leadership ซึ่งหมายถึง Brand Representative ในชั้น จี หนึ่ง ที่มียอดคะแนน Leadership ทั้งหมดตามที่กำหนด พัฒนากลุ่มที่แข็งแกร่ง และเพิ่มรายได้ของคุณให้สูงที่สุด เมื่อสร้าง สี่ หรือ ห้า บล็อกการสร้าง คุณจะได้รับโบนัส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ายอดขายที่นำมาคำนวณคอมมิชชั่นได้จากทีมคุณ เมื่อสร้าง หก บล็อกการสร้างขึ้นไป คุณจะได้รับโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ายอดขายที่นำมาคำนวณคอมมิชชั่นได้ของชั้น จี หนึ่ง ของคุณ หรือรับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ายอดขายที่นำมาคำนวณคอมมิชชั่นได้จากทีมคุณ โดยเราจะจ่ายตามวิธีการคำนวณที่ให้โบนัสสูงกว่ากับคุณ โบนัสผู้นำนี้จะถูกจ่ายเป็นรายเดือนในวันที่ สิบสี่ ของทุกเดือน แบ่งปันผลิตภัณฑ์ที่น่าตื่นเต้น สร้างกลุ่มของคุณ นำทีมเพื่อพาผู้อื่นไปสู่ความสำเร็จ Velocity โดยการสร้างส่วนที่ หนึ่ง การทำคุณสมบัติเพื่อเป็น Brand Representative เพื่อสร้างธุรกิจของคุณและขึ้นเป็น Brand Representative คุณควรทำความเข้าใจกับอภิธานศัพท์ใหม่ ดังนี้ กลุ่ม บล็อกการสร้าง บล็อกแบ่งปัน และยอดขาย กลุ่มของคุณรวมถึงทุกคนที่คุณได้ลงทะเบียนติดตัว และทุกคนที่ลงทะเบียนในชั้นต่อๆไป รวมถึงแบรนด์ Affiliate และลูกค้า ยอดขายคือระบบคะแนนใน Velocity ที่กำหนดมูลค่าผลิตภัณฑ์ ทุกการสั่งซื้อจะเป็นยอดขายกลุ่ม บล็อกการสร้างจะนับจากยอดขายของคุณในแต่ละเดือน หนึ่ง บล็อกการสร้างเท่ากับ ห้าร้อย คะแนนของยอดขาย ส่วนบล็อกแบ่งปันจะนับเฉพาะยอดขายของแบรนด์ Affiliate และลูกค้าที่ลงทะเบียนติดตัวคุณเท่านั้น ตอนนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเรียนรู้คุณสมบัติ เกณฑ์ทำคุณสมบัติมี สาม ข้อ คือ ข้อแรก ยื่นความจำนงทางออนไลน์เพื่อเริ่มต้น ข้อที่ สอง สร้างให้ครบอย่างน้อย สิบสอง บล็อกการสร้าง โดย สี่ บล็อกในนั้นต้องเป็นบล็อกแบ่งปัน ภายในระยะเวลา หก เดือนติดต่อกัน และข้อที่ สาม ต้องสร้างบล็อกการสร้างให้ได้อย่างน้อยเดือนละ สอง บล็อก ซึ่งคุณจะสร้างให้เร็วแค่ไหนก็ได้ตามที่ต้องการ เมื่อครบทั้ง สาม ข้อแล้ว คุณจะก้าวขึ้นเป็น Brand Representative และเริ่มรับโบนัสการสร้างจากบล็อกใหม่ที่สร้างขึ้น ขั้นต่อไปการสร้างส่วนที่ สอง ความก้าวหน้าและรับรายได้รายสัปดาห์ การสร้างส่วนที่ สอง ความก้าวหน้าและรับรายได้รายสัปดาห์ ในฐานะ Brand Representative คุณได้โอกาสใหม่ๆเพิ่มขึ้น เพียงบริหารกลุ่มของคุณ เพื่อรับโบนัสการสร้างจากยอดขายกลุ่ม รับโบนัสแบ่งปันจากยอดการสั่งซื้อส่วนตัวของคุณเอง เพื่อรักษาสถานะการเป็น Brand Representative คุณต้องสร้างบล็อกการสร้างใหม่อย่างน้อยเดือนละ สี่ บล็อก โบนัสการสร้างจะจ่ายบนแต่ละบล็อกการสร้างที่สมบูรณ์ในกลุ่มของคุณ โดยมีมูลค่าตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงสูงสุดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนมูลค่ายอดขายที่นำมาคำนวณคอมมิชชั่นได้ โบนัสการสร้างจะปรากฏในบัญชี Velocity ของคุณเป็นรายสัปดาห์ ซึ่งจะถูกจ่ายทุกวันที่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน ก้าวขึ้นเป็น Brand Representative เพื่อเริ่มรับรายได้จากยอดขายกลุ่มของคุณ Velocity โดย Nu Skin